สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการถแถลงข่าวนะครับต่อเนื่องจาก2กิจกรรมด้วยกันนะครับกิจกรรมที่1ก็คือเมื่อวานในการที่จะถแถลงเรื่องของ MOU นะครับแล้วก็กิจกรรมที่2ก็คือการไปพบกับสภาอุตสาหกรรมาเมื่อเช้านี้นะครับเพื่อทําความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมในการเซ็น MOU ของพรรคร่วมจะตั้งรัฐบาลทั้ง8พักนะครับก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าเรื่องการจัดทำนะครับการบันทึกข้อตกลงความเข้าใจของพรรคร่วมเนี่ยเป็นแค่การทำงานร่วมวาระร่วมกันขั้นต่ำนะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลเอง300นโยบายนะครับที่เคยถ่ายเสียงไว้นะครับพรรคก้าไกลพยายามที่จะ ผลักดันต่อให้สําเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับที่เป็นวาระรวมก็คือที่เห็นเมื่อวาน23ข้อแต่ในขณะเดียวกันยังมีวาระเฉพาะนะครับของพรรคก้าวไกลที่พยายามที่จะผลักดันผ่าน2กลไกด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือกลไกของบริหารในฐานะที่เมื่อผมนะครับตอนที่เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังมีอำนาจในการบริหารจัดการนะครับเพื่อที่จะให้วาระของ พรรคเก้าไกลที่ได้นำเสนอไว้เนี่ยให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับอันที่2นะครับก็คือรัฐมนตรีของพรรคเก้าไกลที่จะอยู่ตามกระทรวงต่างๆในการผักดันวาระที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน M.O.U. แต่เป็นนโยบาย300นโยบายที่เราเคยนําเสนอไว้นะครับกนไกที่3ถึงแม้ว่าก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นเจ้ากระทรวงนโยบายเหล่านั้นนะครับเราก็ยังจะสามารถที่จะผักดันในการประสานงาน ออรัฐบาลร่วมนะครับการพูดคุยเจราจาเพื่อให้รัฐมนตรีท่านนั้นสามารถที่จะผลักดันนโยบายของพรรคเราได้นะครับก็ยังเป็นกลไกในการที่จะผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามนโยบายที่เราได้พูดคุยไว้ผ่านอำนาจบริหารในทางเดียวกันครับหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของนิติปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง45กฎหมายที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ในการผลักดนันอันนี้เนี่ย เนื S <S <an> ่องจากเรามีสอสอ152คนเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านกฎหมายเพื่อให้การถกเถียงเพื่อให้เกิดกรรมธิการเพื่อให้มีการผ่านสภาให้มันเป็นกฎหมายในการตลักดันให้อำนาจบริหารเนี่ยมีอำนาจกฎหมายรองรับนะครับยกตัวอย่างที่ไม่ได้อยู่ในเมื่อวานพรบน้ำประปาสะอาดเป็นต้นนะครับพรบ PRTR เรื่องเกี่ยวกับการบริหารสิ่งแวดล้อมเป็นต้นพรบรับรองทำนำหน้าอัตลักษณ์ทางเพศเป็นต้นทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันถึงแม้ว่า จะไม่ได้อยู่ในวาระร่วมของพรรคจะตั้งรัฐบาลแต่ว่าในเรื่องของกฎหมายเนี่ยมีหลายกฎหมายเหลือเกินรับที่เราสามารถที่จะผลักดันเข้าไปแล้วก็ทําให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามที่เราได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนได้จริงเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับการที่มีการ MOU นะครับที่ข้อเป็นวาระร่วมแค่ขั้นต่ำเอ็นี่ถือว่าเป็นมินิมัมที่พี่น้องประชาชนจะสามารถคาดหวังได้และทําได้เร็วทําได้ไวเพราะว่ามีแนวร่วมแต่ในขณะเดียวกัน หลายประเด็นที่อาจจะทําให้พี่น้องประชาชนต้องลำบากและต้องการความเปลี่ยนแปลงผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าหรือผ่านการบริหารงานของรัฐบาลก็ยังมีวาระเฉพาะที่สามารถที่จะผลักทันได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือการถแถลงข่าวให้ต่อเนื่องจาก MOU เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจได้มากขึ้นนะครับกิจการที่2ก็คือ,อเรื่องของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านในรัฐบาลหรือที่ภาษาจีนใช้คำว่า Transition Team นต้นวันนี้ตอนเช้าก็าประชุมแรกนะครับกับสภาอุตสาหกรรมนะครับกับประธานคุณเกลียงไกรนะครับก็มีประเด็นหารือกันหลายเรื่องนะครับเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับการสนับสนุน s m e นะครับการหาแรงงานให้ตรงกับความต้องการของแต่ละประเทศทรัพยากรน,น้ำนะครับปัญหาเกีย่ยวกับสิ่งแวดล้อมทำยังไงให้เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาส แล้วก็รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของค่าแรงด้วยนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ํารวมถึงความสม่ําเสมอในการขึ้นค่าแรงขั้นต่ําตามค่าเงินเฟอ้อหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจของ g d p นะครับบางคนพอสัมภาษณ์สั้นนะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่ายังไงพักคก้าไกลก็ยังยืนยันนะครับว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ําเพื่อบรรเทาทุก พ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงที่ของแทนค่าแรงถูกนี้ยังจะมีอยู่แน่นอนนะครับพักคก้าวไกลเสนอที่450นะครับพักเพื่อไทยเสนอที่400แต่ในขณะเดียวกันที่ไม่ได้ผ่านการนาเสนอกับพี่น้องสื่อมวลชนก็คือการคํานึงถึงเหรียญอีกด้านหนึ่งก็คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับการที่มีนโยบายว่าจะสนับสน,นุนสมทบเงินประกันสังคม6เดือนแรกหรือการที่ถ้ามีค่าแรงค้าต่ำขึ้น สองเท่าสองปีสามารถที่จะหักภาษีได้นี่คือสิ่งที่พรรคเก้าไกลเสนอหรือแม้แต่การลดภาษีให้กับ SME นะครับจาก20%เป็น1 5 15%, 15เป็น10%ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่ที่มีการประชุมกันในในห้องประชุมของฝ่ายอุตสาหกรรมแต่อาจจะไม่ได้ผ่านการนำเสนอของพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็เกิดการเข้าใจผิดอาจจะไปพูดว่าพอเป็นรัฐบาลผสมส5 0ร้อยหายังทำไม่ได้ทันทีเป็นต้นอันนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับเรากำลัง เดินหน้ารับฟังสภาอุดน,นะครับวันศุกร์ก็จะเป็นสภาอุตสาหกรรมที่เป็นรุ่นเยาวชนลงมาหน่อยรุ่นเด็กลงมาหน่อยนะครับขอการค้าพี่น้องแรงงานสภาแรงงานนะครับสภาเอสนะครับก็จะมีการรับฟังให้อรอบครอบโดยยังยืนยันนะครับกับพี่น้องแรงงานว่าค่าแรงค่าต่ำเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นจริง,รงและก็ต้องขึ้นสม่ำเสมอโดยอัตโนมัติ เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ของทั้งสองฝั่งนะครับทางฝั่งที่เป็นนายจ้างก็จะสามารถควบคุมต้นทุนของตัวเองได้เพราะไม่ได้ขึ้นแรงมากขึ้นน้อยขึ้นบ่อยครับแต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งของลูกจ้างก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและในที่สุดก็จะสามารถที่จะทําให้การเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานหรือว่า labor productivity เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ิงทั้งคู่กันวันนี้ก็ ขออธิบายนะครับในสองมิติเพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ป้องกันความสับสนนะครับของพี่น้องประชาชนในช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งมีความสําคัญมากจริงๆครับรเสถียรภาพของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล,ลในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นมีความจำเป็นก็เลยต้องขอ,อรบกวนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนมานะที่นี้เพียงเท่านี้นะครับคงผมมีนะต่อต้องไปต่อเลยนะครับก็เลยอาจจะ มีโอกาสได้ตอบคาถามท่านสัก 2- อสามคำถามนะวันนี้นะครับแล้วถ้าเกิดวันพรุ่งนี้หรือวันพฤห,าหาัสหรือวันศุกร์มีโอกาสได้เจอกันอีกก็จะได้ตอบท่านเพิ่มนะครับแต่วันนี้ต้องขออนุญาตบริหารเวลาการตอบเป็นหนึ่งครับเจนรักสองสามคำถามครับ